นี่ก็เปลี่ยนน้ำยานะครับ แก้จอฟ้าให้พี่เขานะครับ สองปีแล้วไม่เจอกัน <laughs> ถือโอกาสเปลี่ยนน้ำไปด้วยนะครับ ตัวใหม่เลยครับ โฟลว์ปั๊มล้างปั๊มให้ด้วยนะครับ ล้างปั๊มต่อสาย สายตรงเลยตัวตัวปั๊มมันก็จะแรงๆครับ ตัวนี้ไม่ติดครับ เจอความร้อนก็คือตัวนี้มันทนร้อนได้เยอะครับ มันบางตัวน้ำยามันร้อนแล้วมันมันเกิดมันเหนียวมันติดโรเตอร์นะ โรเตอร์อ่าบางทีปั๊มเรา เป็นปั๊มแบบ มีตัว มันจะมีตัว แกนฮะมันจะมีตัวแกนโรเตอร์ บางตัวมันติดอ่ะ นี่เราก็ต้องดูด้วยนะครับ จริงๆสีมันจะออกแดงๆนะผมถ่ายมันออกส้มๆนะครับ ก็จะ เลอะๆหน่อยครับถ้าของที่ร้านก็ ลูกค้าก็ ที่ประกอบ ก็จะ คิดราคาแค่หนึ่งร้อยบาทนะครับล้างปั๊มด้วย แต่น้ำยาอาจจะคิดตามจริงนะครับผม ล้างอันนี้ให้แกด้วย นะครับ เทสระบบนะครับจอฟ้านะครับ ล้างแรมนะครับทำความสะอาดแรมนะครับการ์ดจอทำให้หมดนะฮะ แล้วก็ test นะครับ test นานหน่อยครับ test ทิ้งเลยนานเดี๋ยว test เกมด้วย อันนี้เปิดทิ้งไว้เพราะว่าของแกแกบอกว่าเปิดมาฟ้าเลยนะ อันนี้ผม test มา ครึ่งชั่วโมงแล้ว ไม่เป็นไรนะ รู้สึกเกือบสองปีครับส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ถ้าไม่มีปัญหาอะไรลูกค้าก็จะไม่มา <coughs> มาก็เลยถือโอกาสเปลี่ยนให้นะ ตัวนี้ ก็จะเลอะๆหน่อย น้ำเนาะ ถ้าเปลี่ยนเองได้ก็ดีครับแต่ว่าถ้าเปลี่ยนไม่ได้ก็มาที่ร้านได้เดี๋ยวล้างปั๊มให้ด้วย นะครับสำหรับผู้ที่ใช้น้ำเปิดตัวนี้สองปีแล้วนั้นเนี่ยเครื่องนี้ประกอบไป น่าจะเกือบหกปีแล้วอะเออ เปลี่ยนน้ำไปเท่าไหร่ หนึ่งสองสามครั้ง เปลี่ยนน้ำไปสามครั้ง อันนี้ครั้งที่สาม ตอนนี้ลูกชายเป็นหนุ่มแล้ว โอเคนะครับ ร้าน อยู่ตลาดนัดจตุจักรสองมีนบุรีนะครับ เพื่อนท่านไหนสนใจก็ทักทายกันมาเลยเลยสำหรับระบบน้ำนะครับ เขตนี้ก็น่าจะเป็นที่ร้านผมนะที่รับล้างระบบนะ คุยกันได้มามาคุยกันได้นะครับมาดูได้วิธีล้างวิธีถอดอะไรต่างๆนะครับไม่มี ทำให้ดูได้นะฮะเพราะว่าปกติผมก็จะถอดล้างให้ลูกค้าอยู่แล้ว ถ้าเป็นพวกปั๊มถ้ามาปีสองปีเจอกันก็ต้องมีล้างแหละ เป็นห่วงเพราะว่าเดี๋ยว มันติดนะแต่น้ำตัวนี้โอเคเลยครับทนอุณหภูมิที่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าองศาเลยครับไม่ไม่ไม่ทำให้โรเตอร์นั้นมันไม่ติดโรเตอร์มันมันทนร้อนได้เยอะ บางตัวมันทนร้อนไม่ได้เยอะมันเหนียวนะ โอเคนะครับ กูกาตัวนี้ ทักทายสอบถามกันมาได้เลยนะครับ มันกิ่งมันออกแดงนะเนี่ยพอถ่ายคลิปมันออกส้ม มือถือผมอาจจะแบบ นะ ว่ากันไปนะครับทักกันมาได้เลย